เตรียมเปิดตัว OnePlus CE 4 รุ่นใหม่ที่อินเดีย วันที่ 1 เมษายนนี้ พร้อมเผยโฉมและสเปคแล้ว มีข้อมูลออกมาระยะหนึ่งแล้วนะครับสำหรับ OnePlus Nord รุ่นใหม่ และลุ้นว่าจะมีการเปิดตัวกันเมื่อไหร่ ล่าสุดทาง OnePlus อินเดีย ก็ไม่ได้ปล่อยให้รอนาน เพราะได้ปล่อยทีเซอร์ของ OnePlus Nord CE 4 พร้อมยืนยันเลยด้วยว่าจะเปิดตัวในวันที่ 1 เมษายนนี้ครับ โดย OnePlus Nord CE 4 นั้น มาพร้อมกับดีไซน์ตัวเครื่องแบบใหม่ ที่มีกล้องหลังคู่พร้อมไฟแฟลชวางขวางอยู่บนฐานกล้องวงรีเรียงกันลงมาในแนวตั้งครับ โดยในทีเซอร์นี้เราจะได้เห็นถึงตัวเครื่องใน 2 สีคือ สีเทาและสีเขียวพาสเทลที่มีลวดลายด้านหลัง นอกจากเรื่องดีไซน์แล้ว OnePlus ยังเผยข้อมูลเรื่องชิปเซตของรุ่นนี้ว่าจะใช้ชิปเซต Snapdragon 7 Gen 3 ที่ลื่นไหลและจัดการพลังงานได้เป็นอย่างดีเลยครับ ก็ถือว่าการยืนยันเปิดตัวพร้อมชื่อรุ่นอย่างเป็นทางการแล้ว ซึ่งชื่อรุ่นของ OnePlus Nord CE ใหม่นี้มีเลข 4 ตามท้ายไป ข้ามไปเหมือนกับรุ่นก่อนด้วย เพราะเลข 4 เป็นเลขที่ไม่นำโชคในประเทศจีนครับ ส่วนรายละเอียดอื่นคาดว่าเร็วๆนี้คงจะเผยออกมาเรื่อยๆนะครับ